โอ้ยของกินแล้วหิวเลย
ไม่เจอกันดูตรงนี้กันสวิตช์นี่ไงอยู่นี่
แต่ละเส้นเนี่ยมันคือสายใยของชีวิตเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยไปตามหาลุงชูวิทย์กันชูวิทย์ไม่ใช่ชูวิทย์นะชูวิทย์ก็เพิ่งดูในคอนเทนต์แบบข่าวอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เขาบอกเพิ่งแบบกำลังดังมากเลยที่นครสวรรค์นะที่บ้านเกิดผมเองเขาบอกว่าจะอยู่แถวตลาดมหาเทพหรือว่าข้าวต้มในเจือ
น้องเหรอ
รอบหนองแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยเราต้องไปตามหากันนะอาจจะตามไปกับผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าข้าวต้มในเจือมาแล้วไม่เจอนะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ก็คือว่าตอนนี้ผมมาหาแล้วไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวจะลองดูสักพักหนึ่งเพราะว่าพี่ผมถามยามคนนั้นอ่ะเขาไม่ใช่ผมถามพนักงานที่จอดรถอ่ะเขาบอกว่า เขาจะมาช่วงตอนกลางคืนหน่อย แล้วก็ระหว่างนี้ก็เดินตลาดรอไปสักหน่อยนะกัน จะลองเดินสักครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มาก็ต้องไปที่ข้าวต้มในเจืออีกรอบหนึ่ง นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะพาเที่ยวซะเลยสวนขอบฟ้ามาร์เก็ต
พอเห็นของกินแล้วหิวเลย
ก็ระหว่างรอลุงมาแล้วก็นี่ ได้เมนูมาแล้วก็นั่งกินรอนะครับไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้ากินหมดแล้วยังไม่มาก็ต้องไปหาที่ใหม่แล้ว แล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยนะ
ว่าไปแล้วเราไม่เห็น
เพราะเขาบอกว่าขายแค่ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วตอนนี้นะก็เราจะโชคดีเจอไหมก็ไม่รู้นะวันนี้ ต้องไล่ลานต่อไปนะเดี๋ยวพอเรากินเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปที่สวนข้าวฟ้าเฮ้ยเราก็จะไปที่ข้าวต้มในเจอใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าเราโชคดีก็เจอนะถ้าไม่เจอก็ดูตรงนี้กันสวิตช์นี่ไงอยู่นี่ อยู่ในทีวีแล้วนี่ไงเห็นไหม ถ้าไม่เจอก็จะดูนี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไปสองรอบไม่เจอเลย เดี๋ยวไม่แน่ดึกๆอาจจะไปใหม่อีกรอบนึง นี่ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วยังไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวก็ประมาณสัก สามทุ่มครึ่งอาจจะไปดูอีกรอบหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ไปดูใหม่ วันนี้ผมตามหาลุงมาสุดท้ายก็ได้เจอแล้วนะนี่ ลุงชื่ออะไรนะชูวิบหรือชูเว็บ
ชูแว็บชูแว็บ
ชูเว็บ <laughs> นี่ลุงออกมาขายกี่โมง
สองทุ่มครึ่งนะ
สองทุ่มครึ่งโอ้ผมมารอตรงนี้ตั้งแต่6 โมงกว่า กลับบ้านไปรอตรงนี้
ผมมาจะออกสองทุ่มครึ่ง
ขายอย่างเดียวเหรอ
ฮะ
ลุงขายอยู่อย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียวอย่างเดียว
ลุงเป็นทหารเก่าใช่ไหมเนี่ย
ทหารเก่าครับ
อยู่ทหารบกหรือทหารอะไรครับ
ทหารบก อยู่ราชบุรี
ที่ไหนอะ ราชบุรีโอ้
คนบ้านที่นี่
ฮะ
คนเป็นคนบ้านที่นี่
บ้านอยู่ที่นครสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ แต่ไปทำงานราชบุรี
แล้วบ้านลุงอยู่ที่ไหนอะ
เกษียณมาก็นี่แหละ กลับมาอยู่บ้านบ้านอยู่ทางไอ้ ซอยปั๊มแก๊สอ่ะ
อ๋อ
ฝั่งโน้น
ผมตามหาแล้วก็ลุงเหมือนเป็นไอดอลเลยเนี่ยตอนนี้นะดังมากครับแล้วผมก็ชอบชีวิตด้วยลุงก็ชอบไหม
ชอบ
เท่าไหร่ครับลุงครับ
40 บาทครับ
อืม
ชอบ
อ่า เหมือนว่าเป็น
อดีตไม่เกี่ยวเอาปัจจุบัน
ใช่ ลุงคล้ายมากจริงๆนะคล้ายจริงนะเนี่ยผมดูดิคล้ายมากดูดิโอ้เขาเท่ ก็ดีใจมากลุงที่ได้เจอลุงนะ
เขาชอบไอ้ความบ้าบิน
แล้วลุงอ่ะลุงเป็นเหมือนกันไหม
ตอนนี้ก็เฉยๆก่อน
อ่า
แต่ถึงเวลามันก็คงคล้ายๆกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่มากคือถ้าคนเล่นกีตาร์เนี่ย
ครับ
แต่ละเส้นเนี่ยมันคือสายใยของชีวิตเนี่ย สายใยชีวิตเนี่ยมันจะมีหลายเขาเรียกหลายเสียง
อ่า
เหมือนคอร์ดเนี่ย มันก็จะมีหลายคอร์ด
อ่า อ่า
คอร์ดเนี่ยก็คือชีวิตที่จะต้องเดินทาง จะเดินทางแบบนิ่มนวลหรือจะเอาแบบรุนแรง
โดนใจมากเลย อ่า
ถ้า lead แบบรุนแรงก็อยู่ทางด้านนี้
แล้วลุงเล่นกีตาร์ไซไหนแบบ lead หรือว่าเป็นยังไง
นะ ได้หมดแต่ว่าถ้าจะเอาแบบนุ่มนวลก็ต้องอยู่ช่วงบน
นี่ อ่าใช่
เนี่ย กีตาร์มันสอนคนได้เยอะ
ผมก็ดีขึ้นมาเพราะดนตรีเหมือนกันนะลุงนะ
ครับ
อ่า โอ้ลุงดีมากเลยแล้วก็เป็นชาวล็อกเล่นกีตาร์เหมือนผมด้วยนะแล้วก็ลุงสอนดีนะ ว่าชีวิตเราก็เหมือนกับสายกีตาร์โอ้โหคำพูดนี่โดนมากเลย
สาเหตุเพราะอะไรไหมสายกีตาร์เนี่ยถ้าคนเราเดินตามเส้นสายกีตาร์แล้วเนี่ย มันจะต้องเป็น standard คำว่า standard หมายถึงว่าถ้าเราขึงตึงไปเสียงก็เพี้ยน
อ่า
ขึงหย่อนไปก็เพี้ยน
อ๋อโอเค
แต่ละเส้นน่ะ
นี่ลุงดีพูด ตรงดีมากเลย
ถ้าถึงพอดีก็คือสายกลาง มันก็จะพอดี เนี่ยชีวิตต้องเดินแบบสายกีตาร์
นี่ได้ปรัชญาการเล่นกีตาร์นะผมเล่นกีตาร์มาหลายปีเป็น10 ปียังไม่เคยได้ปรัชญาอย่างนี้เลยโอ้ลุงใช้ได้จริงๆว่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับลุง
คนเล่นกีตาร์เนี่ย
โอ้
มันชีวิตมันต้องผูกกับตัวกีตาร์
อ่า
ถ้าผูกตัวกีตาร์บางทีต้องรู้ความหมายบางคนนอนกอดเลยนะ
ผมก็นอนก่อน
บางคนเนี่ยถึงขนาดว่ามามองกีตาร์ทั้งวันทั้งคืน แต่เวลามองเนี่ยก็ต้องมองให้มีคุณค่า
แต่ผม
มองว่าเส้นแต่ละเส้นเนี่ย6 เส้นเนี่ยแต่ละสายเสียงไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่เสียงไม่เหมือนกันเราก็ดูว่าตรงเนี้ย ทุกเส้นเนี่ยเสียงนี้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 นี่มันเป็นเสียงของชีวิต เพราะว่าชีวิตจะเดินไปอ้าวถึงเวลาขั้นนี้เสียงนี้เสียงนี้ มันก็มีชีวิตมันมีขึ้นมีลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเดินเนี่ยก็ต้องสายเนี่ยต้องให้เป็น standard
ขอลุงสอนดีมากเลยนี่ผมเพิ่งเคยเห็นคนพูดอย่างนี้แล้วคีย์บอร์ดนี่คืออะไรอ่ะ หาเพลงเหรอ
นู่นไง คือเพลงคาราโอเกะ
โอ้โห โคตร art เลยนี่มี จอแล้วก็มีคีย์บอร์ดแบบหาเพลง
ใช่
โอ้โหลุงแน่นอนจริง
นี่ไงก็แบบเพลงอย่างเงี้ย
แล้วว่าลุงจะร้องเพลงโชว์ผมสักเพลงหนึ่ง
เนี่ย ต่อไปชูแว็บก็จะร้อง
ครับ
อย่าไปเลย บางกอก จะบอกให้
เพราะ
พี่เคยไป มาแล้วน้องแก้วเอ๋ย แน่นี่เซิร์ฟเซิร์ฟ
ครับเพราะจริงเหรอจริงโอเคครับลุง ขอบคุณมากครับลุงเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับ
ลุงไปแล้วนะนู่น ก็ มีข่าวดีนะ เพราะว่าลุงยังไม่เคยบอกใครหรือเปล่า เพราะว่ามีเวิร์กพอยต์มาติดต่อลุงนะ ว่าจะไปให้เล่นคณะไอของแจ๊สชวนชื่นนะที่ ตลกอะไรเงี้ยนะครับ ว่าที่จะบอกว่ามาแทน ไม่รู้ว่าจริงป่ะนะว่าที่ว่านครก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ โรเบิร์ตสายควันก็ไม่อยู่แล้วอ่ะเขาจะให้ไปเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงป่ะนะแต่ผมว่าลุงไม่โกหกนะเพราะว่า ลุงก็บอกว่าไม่รู้เขาจะได้ขายตัวต้มอย่างนี้อีกหรือเปล่านะเพราะว่ามีคนมาเสนองานให้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ขอให้ลุงได้ดังอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกดีนะเพราะลุงเขาก็ร้องเพลงเพราะด้วยนะ แล้วก็มีปรัชญาการใช้ชีวิตการเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ ผมก็เล่นกีตาร์มาเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เคยคิดว่าสายกีตาร์ในแบบเป็นหนัง แบบชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลง มีสูงมีต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหลุงนี่เข้าใจปรัชญาชีวิตนะครับ ก็ผมก็ขออวยพรให้ลุงประสบความสำเร็จนะ คนเรานี่ก็พอจะขึ้นก็ขึ้นได้ลงก็ลงได้เหมือนกันเนาะ ผมก็ชื่นชมนะเพราะว่าลุงไอเดียดีเนาะแล้วก็60กว่าแล้วก็ยังแข็งแรงอย่างนี้ ก็ ดีใจมากครับวันนี้ไม่เสียแรงเลยที่มานั่งรอมาหาตามหาลุงอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะออกมาขายประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะได้มาขายหรือเปล่านะ 2 ทุ่มครึ่งยัน3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งแค่นี้เขาก็กลับบ้านแล้วครับ ก็ขอให้ลุงประสบความสำเร็จอีกรอบนึง แล้วก็เป็นข่าวดีนะว่าเราจะได้เห็นลุงทั่วไปทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาหน้าเขาจะออกทีวีขึ้นมาในโชคดีเลยนะ แล้วก็คลิปนี้ผมขอกลับไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณครับ